ใคร หนอรักเรา เท่าชีวิต ใครหนอปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ใครหนอ รักเราใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่นายไม่คิดทำลาย ใครนะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ CMRUinbox ค่ะ สำหรับวันนี้พบกับฝ้ายหทัยพันธ์โถดี นักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะวิทยาการจัดการ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พิธีกรรับเชิญ CMRUinbox ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ในครั้งนี้นะคะ CMRUinbox กลับมาพบกับคุณผู้ชมในวันพิเศษที่เวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่อบอวลไปด้วยบรรยากาศแห่งความรัก ความผูกพันของแม่และลูก นั่นก็คือวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะ วันแม่แห่งชาติเป็นวันสำคัญของทุกครอบครัว เพราะเป็นโอกาสดีๆ ที่ลูกๆ จะได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระคุณของแม่ผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูเรามาอย่างทนุถนอม ในประเทศไทยนั้นกำหนดให้วันแม่แห่งชาติ ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี ซึ่งแต่เดิมนั้นวันแม่ของชาติได้กำหนดเอาไว้วันที่ 15 เมษายนของทุกๆปี ทั้งนี้เป็นไปตามมติของคณะรัฐมนตรี ประกาศรับรองเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2493 ซึ่งได้พิจารณาเห็นว่าการจัดงานวันแม่ของสำนักวัฒนธรรมฝ่ายหญิง สภาวัฒนธรรมแห่งชาติ ผู้รับมอบหมายให้จัดงานวันแม่ มาตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2493 เป็นครั้งแรกเป็นต้นมานั้น ได้รับความสำเร็จด้วยดี ด้วยประชาชนให้การสนับสนุนจนสามารถขยายขอบข่ายของงานให้กว้างขวางออกไป โดยในงานวันแม่สมัยก่อนจะมีการจัดพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา การประกวดคำขวัญวันแม่ การประกวดแม่ของชาติ เพื่อให้เกียรติและตระหนักในความสำคัญของแม่ และเพื่อเพิ่มความสำคัญของวันแม่ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเหตุนี้งานวันแม่จึงเป็นวันแม่ประจำปีของชาติตามประกาศของรัฐบาลพณท่านจอมพลป.พิบูลสงครามแต่โดยทั่วไปเรียกกันว่าวันแม่ของชาติ ต่อมาถึงพุทธศักราช 2519 ทางราชการได้เปลี่ยนใหม่ให้ถือเอาวันเสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถคือวันที่ 12 สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาติเริ่มในปีพุทธศักราช 2519 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันค่ะ และเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์วันแม่เพราะดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่มีสีขาวบริสุทธิ์มีกลิ่นหอมที่หอมไปไกลและหอมได้นานซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้เปรียบได้กับความรักอันบริสุทธิ์ลึกซึ้งที่แม่มีต่อลูกเป็นความรักที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาที่ไม่มีที่สิ้นสุดและไม่มีพิษภัยมีแต่ความชุ่มชื่นใจดังความหอมของมะลินั่นเองค่ะ และในวาระพิเศษเช่นนี้นะคะทางรายการ CMRUinbox ขอพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงจากตัวแทนลูกๆที่จะมาเอ่ยถึงความรู้สึกและความประทับใจของพวกเขาที่มีต่อคุณแม่จะน่าประทับใจแค่ไหนลองไปติดตามชมกันค่ะ
สำหรับเพลงที่ผมนึกถึงแม่นะครับ ผมมักจะร้องเพลงอิ่มอุ่นครับ เพราะฟังทีไรนี่คิดถึงแม่ทุกทีเลยครับสำหรับปีนี้นะครับ ผมตั้งใจมากที่สุดนะครับ ผมจะกลับไปหาแม่ครับ กลับไปกอดท่านครับ ที่ทำให้เราได้เกิดมาเป็นลูกที่ดีของแม่ครับ ผมก็อยากบอกแม่ว่าผมรักแม่ที่สุดนะครับ แล้วก็จะเป็นลูกที่ดีของแม่และอยากเกิดเป็นลูกของแม่ทุกชาติทุกภพเลยครับ ผมก็อยากจะฝากถึงน้องๆเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนี้นะครับ ผมก็อยากจะให้ท่านกลับไปกอดแม่นะครับ แล้วก็เป็นลูกที่ดีของแม่ตั้งใจเรียนหนังสือ แล้วก็กลับไปตอบแทนพระคุณท่านครับ
ครับก็จะเป็นของเพลงของพี่เบิร์ดครับเพลงเก่าๆที่ฟังดูสบายครับก็เป็นเพลงชื่อว่าเพลงรักหนักแน่นครับฟังแล้วมันดูอบอุ่นและมีความหมายที่ทำให้เราคิดถึงคนที่เรารักอยู่ที่บ้านนะครับไม่นอกเหนือจากแฟนหรือจากอะไรนะครับก็คนนี้คือคนรักที่สุดคือผู้หญิงคนนี้คือแม่ครับ ก็จริงๆแล้ว ผมคิดว่าวันแม่นั้นไม่ใช่มีแค่12สิงหานะครับที่ว่าวันของแม่ตั้งแต่คือเราเกิดออกมานั่นคือวันของเราและวันของแม่ที่แม่เลี้ยงดูเราตลอดมาครับก็ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้นก็คือเป็นคนดีของพ่อแม่ ทำตามกฎหมายของประเทศชาติให้ เป็นคนที่ดีของพ่อแม่ครับเป็นคนที่ดีของบ้านเมืองต่อไปครับ ในวันพิเศษนะครับก็ อยากพูด บอกว่าดูแลสุขภาพตัวเอง ครับบางครั้งเป็นผู้ชายที่ปากแข็งไม่กล้าพูดโดยตรงกับแม่บอกตามตรงนะครับว่า ให้พูดซึ่งหน้าต่อแม่เนี่ยผมทำไม่ได้เพราะหนึ่งเขินอายที่ไม่กล้าผู้ชายด้วยและไม่เคยทำอะไรหวานๆอยู่แล้วก็ถ้าตัวนี้เป็นสื่อได้ก็อยากบอกว่าอยากให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลตัวเองเยอะๆนะครับ เป็นที่ปรึกษาผมตลอดไปนะครับก็อยากให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บครับในตัวของแม่ผมนะครับแม่ผมเป็นบุคลิกที่ เป็นคนที่ไม่แสดงความอ่อนแอให้ใครเห็นนะครับแม้แต่ลูกตัวเองบางครั้งแม่เหนื่อยแม่ท้อแม่ลำบากแม่ก็ไม่บอกว่าเหนื่อยว่าท้อนะครับแม่ก็ทำทุกอย่างอย่างผมจะไปขอเงินแม่บางครั้งแม่ไม่มีเราก็รู้แต่ก็เราลองขอไปดูเดี๋ยวแม่ก็พยายามจะหามาให้แม่เป็นคนที่เข้มแข็งมาก หนักเอาเบาสู้ตลอดครับไม่เกี่ยงงานขอให้ลูกครอบครัวมีความสุขสบายนั่นคือความสุขของแม่ที่แม่พอใจครับ
เพลงทุกเวลาค่ะ เพลงนี้จะมีความหมายแบบว่า เวลาที่หนูเหงาหรือมีปัญหาหนูจะเปิดฟังเพลงนี้แล้วหนูก็จะคิดถึงแม่คิดถึงจนร้องไห้เลยค่ะ เป็นเพลงที่ซึ้งมาก มากๆเลยค่ะ เหมือนกับว่า เวลาที่เรามีปัญหาคนแรกที่คนทั่วไปนึกถึงจะเป็นแฟนใช่ไหมคะลองมาก็คือแม่แต่ถ้าฟังเพลงนี้เราจะแบบคิดถึงที่บ้าน ไม่ใช่แค่แม่ค่ะ อยากกลับบ้านกลับไปหาทั้งพ่อและแม่ค่ะ โดยส่วนตัวหนูพ่อกับแม่แยกกันหนูก็บางทีก็ฟังก็คิดถึงพ่อบ้างคิดถึงแม่บ้าง อยากทำกับข้าวแล้วก็นั่งกินกันแค่นี้ค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ พิเศษที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าอยากจะทำกับข้าวค่ะทำกับข้าวกับน้องสาวค่ะ แล้วก็อยากให้พ่อมากินข้าวด้วยกัน4คนพ่อแม่ลูกค่ะ เพราะว่าหนูไม่มีโอกาสแบบนี้แล้วค่ะ ก็อยากมีมากๆเลยค่ะ แต่ถ้า ไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ ทำกับข้าวให้แม่กินกินกับแม่ก่อนแล้วเดี๋ยวก็ไปกินกับพ่ออย่างนี้ก็ได้ค่ะ <laughs> อยากบอกว่ารักแม่มาก แล้วก็อยากบอกว่าหนูจะดูแลแม่นะ ให้ดีที่สุดเลยรอหนูเรียนจบนะ หนูจะ ทำทุกอย่างให้แม่ค่ะ แม่หนูเป็นเหมือนฮีโร่ค่ะ แม่ทำได้ทุกอย่างค่ะ ซ่อม ไฟ รถนะคะ ซ่อมโทรศัพท์ทำได้ทุกอย่างแม่ไม่เคยบ่นแต่แม่ก็จะ ถามอยู่เสมอว่า มีอะไรให้แม่ช่วยไหม อย่างแบบที่บ้านหลอดไฟเสียหนูไม่เคยโทรหาช่างค่ะ แม่หนูทำเองตลอดเลยค่ะ ก็แบบแม่เป็นฮีโร่ของหนูนะ หนูรักแม่ค่ะ
ก็คิดว่าเป็นเพลงคนไม่เอาถ่านค่ะ เพราะว่าในบางครั้งหนูก็ทำตัวเหลวแหลก แล้วคุณแม่ก็คอยจะให้คำปรึกษาและกำลังใจหนูเสมอค่ะ ก็จะกลับไปกราบคุณแม่ค่ะ แล้วก็ซื้อของขวัญให้คุณแม่ค่ะ ก็อยากจะบอกว่าหนูรักคุณแม่มากนะคะ และอยากให้คุณแม่ดูแลตัวเองให้มากค่ะ ก็คุณแม่เป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาตลอดเวลาค่ะ แล้วคอยให้กำลังใจหนูเสมอค่ะ
คงจะเป็นเพลงผู้หญิงที่ดีที่สุดค่ะ เพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะแล้วก็มีความหมายเกี่ยวกับแม่ค่ะ ที่ตั้งใจไว้ก็คงจะซื้อพวงมาลัยไปกราบท่านแล้วก็พาไปทานอาหารข้างนอกอะค่ะ อยากบอกว่า ดูแลตัวเองด้วยนะคะ หนูเป็นกำลังใจให้เพราะหนูไม่อยู่ไม่ได้ดูแล หนูรักแม่ค่ะ คือแม่จะดูแลตั้งแต่ตื่นมาจนนอน แล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดี แล้วก็ให้กำลังใจเสมอมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือความรักจากตัวแทนลูกๆรั้วดำเหลืองที่เอ่ยถึงคุณแม่อันเป็นที่รักของลูกๆซาบซึ้งและน่าประทับใจกันจริงๆค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าเราสามารถทำให้ทุกวันเป็นวันที่พิเศษได้ ไม่ใช่ทำดีเพียงแค่วันแม่แห่งชาติเท่านั้นนะคะ แสดงความรักต่อท่านทุกครั้งที่มีโอกาส เพราะทุกเวลาที่เราได้ทำสิ่งดีๆให้ท่าน นั่นก็คือเวลาที่แสนพิเศษเหนือกว่าวันใดๆแล้วล่ะค่ะ มะลิหอมน้อมวางข้างๆตัก กรุ่นกลิ่นรักบริสุทธิ์ผุดผ่องใส แทนทุกคำทุกถ้อยร้อยจากใจ เป็นมาลัยกราบแม่พร้อมน้อมบูชา กี่พระคุณจากใครอื่นนับหมื่นแสน อาจทดแทนเปรยเปรียบเทียบคุณค่า แต่พระคุณหนึ่งหยดน้ำนมมารดา ทั้งสามภพจบล่าหาเทียมทัน และสำหรับวันนี้หมดเวลาของ CMRUinbox ลงแล้วค่ะคุณผู้ชม ในครั้งหน้า CMRUinbox จะพาคุณผู้ชมมาเปิดกล่องกับเรื่องราวรอบรั้วราชภัฏเชียงใหม่ในเรื่องใดอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ VTV Cable TV ของคนเชียงใหม่ และทาง YouTube ตามลิงก์ที่ปรากฏด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ให้กายเราใกล้กัน ให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน
งานวิชาการและการแสดงศิลปวัฒนธรรมครั้งยิ่งใหญ่ อุดมการณ์สารสร้างคนดี 90 ปีแห่งความภาคภูมิใจ 1-4 ธันวาคม 2557 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่